อันตีนตะขาบกันไหนไปซื้อเอาไหมคันเดียว
<laughs>
ซื้อแล้วกันอยู่บ่
แสดงว่า
เครื่องคั้นน้ำอ้อยเด้เอิ้น
สิบเท่าไหร่10เท่าไหร่12 บาท
โอ้อันนั้นล็อกล้อติ โอ้ เดี๋ยวมึง
ที่รอบเดียวแม่หมดบ่ได้กินเลย
อ๋อ ปั้นรอบเดียวนี่คือเกลี้ยงเลยมันเถาะ
เกี่ยงบ่หมดบ่ได้แตะ บอกเลยตัวเนี้ย กล้าบอกอะไรเนี่ยผมเรียกอยู่นี่
ของคนเป็นเลข
100 200 ตัวแล้ว
แถวนี้บ่มีปลาอ้อยอีบ่ไปลักมาเก็บ
แม่
<laughs>
ให้แน่
แย่ไปลักมาแม่
ลักมาให้เบิ่งแน่
เอาที่มันบ่ทอดต่างครับ
ใจมันเป็นจังไดแน่
ที่พวกให้น้อง10 บาท
อ่ะ นี่ก็เรียกอุปกรณ์กันเด้อบ่ อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นฐานรองน้ำอ้อย
อืมอืม
ฐานรองน้ำอ้อยใส่อยู่นี่ประมาณนี้
เอาใส่ใส่ใส่ทางนี้ติเอาดู
แม่น ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นสาย ไฟออกไฟเข้า
สายไฟ อืม
ไฟออกไฟเข้าตัวนี้ หัวอะแดปเตอร์สาย
เออ
ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่โอ้หนักหน่อย
อ๋อ อันแบตเตอรี่นี่คือไว้ใส่ข้างนอกบ่
แม่นครับพ่อ
โอ
ลอ้งไฟแบตเตอรี่ก่อนเด้อ
เอามันบ่ได้ต่อไฟรถติ
บ่
หึ
บ่เนี่ย นั่นกระแสเนี่ยมันไฟเลยไฟหลวม12โวลต์หนึ่งเนี่ยตัวนี้24เนี่ย
เอ้า
มีไฟฟ้าอยู่แล้วเอามีเสียบเลยบ่
แม่เดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอย่างซะแม่ แม่เดี๋ยวผมนั่นเด้อ อธิบายไปทีละอย่างก่อน อันนี้จะใส่แบตเตอรี่ก่อนนะแม่นี่เป็นระบบใส่แบตเตอรี่ก่อน
อืมอืม
แบตเตอรี่ก็คือไฟเข้าไฟออกเนี่ย นี่ก็คือที่เป็นไฟเข้า เสียบเข้ามาเนี่ยวะ
เออ อืม
นี่เสียบแบตเตอรี่ ปึ๊บค่าไฟจะขึ้นอยู่24โวลต์
อืม
.9หรือ23อยู่วันนี้ ค่าไฟมัน
โอ้ใส่ไฟ24ตัวนี้
แมนครับผม เป็นไฟ24อยู่บ้านนี้24 23อยู่บ้านนี้ไฟสิเริ่มทำงาน อ่ะถ้าดูดเขาได้เพราะวอร์มเครื่อง ดูดเขาคือมาหมายเลขหนึ่ง มันจะเป็นแบบว่าตัวรีดเลย รีดอ้อยเขา ปั๊บ เนี่ยจะรีดเขาถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น คายอ้อยออก
อ๋อหมุนหมุน
แม่ครับนี่ว่าจะสลับซึกไปเลยบ่ได้เด้
อ้อย อืม
ต้องหยุดก่อน มาไปกลางหยุด ให้มันหยุดก่อน
อ้อยเอาเข้าทางนี่บ่คือทางไหนเอาเข้าหู้นี่
เอาเขาพี่ครับ แมนครับผม
อ้อยเอาเข้าหู้นั่น
เปิดเอาอ้อยเขาเบิ่ง
โอ้ยผมมีไหมแม่
บ่นั่นล่ะเปิดเบิ่งเอาอ้อยเขาเบิ่ง
ลองเบิ่งซื่อๆลองซื่อๆ
บ่เปิดแล้วว่าเปิดจังไดเอาอ้อยเขา
เอาอ้อยเขากับเปิดตัวนี้ครับ
เปิดปุ๊บ หมุนหมุนไปทางหน้า
หมุนหมุนมาทางพี่
แม่ครับหมุนมาหมายเลขหนึ่งเนี่ยแม่เห็นเลขหนึ่งวะหมุนไป
อืม
วันนี้
สมมติเอาไปปุ๊บอ้อยติดเป็นวะดูดอ้อยบ่เขาบ่หยังปุ๊บให้เอาปิดก่อน
หมุนมาตรงกลาง
ให้เครื่องมันติดก่อนแม่ครับ
หมุนมาตรงกลาง
ให้เครื่องมันหยุดก่อน เครื่องหยุดแล้วปุ๊บคลายอ้อยออก
หมุนถอยหลัง
แม่นครับผม
อ๋อเขาเปิดมาปุ๊บเขาก็ได้เอาอ้อยเสียบสิ
แม่นครับผม ตัวนี้ถ้าแบบ
ดูดครั้งเดียว
วิธีทำความสะอาดก่อนนะพ่อทำความสะอาดก่อนใส่งานหลังใส่งาน
แบตตัวนี้มันชาร์จได้บ่นี่
ชาติได้ครับมีตัวชาติไหนเยอะพอ
โอ้มีตัวชาร์จให้
เดี๋ยวน้องสิแนะนำการใช้งาน
ครับอันนี้ว่ามันไม่พออันนี้ก็คือ วิธีทำความสะอาดเด้อก่อนใส่งานหลังใส่งาน
อืมอืม
เนี่ยเป็นน้ำร้อนเด้อพอเป็นเหยือกเต็มเหยือกเลย เหยือกหนึ่งอ่ะเหยือกหนึ่งสองเหยือกเอาวะ
ใส่แล้วก็ต้องล้างมันเถอะ
แม่นครับนึกก่อนใส่ก่อนรีด ก่อนสิรีดก่อนที่หลังใส่พอดี
อืม เออ
ก่อนรีดหลังใส่เขาเอิ้นน่ะให้ทำความสะอาดตลอดถอดตัวนี้ออก
อืมอืม
ให้เดินเครื่องด้วยแบตเตอรี่เอาแบตเตอรี่เดินเครื่องเอา
เออ เออ
แบตเตอรี่เดินเครื่องเอาปั๊บ บ่ต้องเอามือหยังเอามือหยังเข้าไปเด้อเอาน้ำร้อนราด น้ำลูกกลิ้งมันเนี่ย
อืมอืม
เทราดน้ำลูกกลิ้งเนี่ยราดไปราดมาเนี่ยแต่ต้องเอาตัวนี้ห้องตลอด ตัวถาดรองน้ำอ้อยเนี่ยรองตลอดให้เปิดก๊อกออกเอากระบวยมา รองน้ำไว้เป็นยังไงมั้งครับผมถ้าบ่รองปุ๊บอาจจะมีน้ำซึมลงไปถึงมอเตอร์อาจจะพังได้แต่ต้องเขาต้องรอง น้ำร้อนเขาราดไปราดมาเนี่ยก้อนใส่ว่าใส่น้ำร้อน
อืม
น้ำร้อนราดไปราดมาเนี่ยแต่เราพอเดินเครื่องแบบนี้เรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วพ่อล้างเรียบร้อยแล้วมาปุ๊บเขาก็เอาถอดตัวนี้ไปล้างน้ำทำความสะอาด
เออ
ก่อนใส่งานก่อนรีด
อืม
ก่อนรีด
ตัวนี้
หลังใส่ล้างตลอดพอน้ำร้อน
เพื่อความสะอาด
แม่เพื่อความสะอาด
มันเป็น เรทแท้บ่
เหรียญแท้ไหมพ่อ ตัวนี้เหรียญแท้มาเลย
304เลย
ครับผมแต่ว่าพวกลูกกิ้งเนี่ยก็จะมีผสมเนี่ย
น็อตคือว่าเอาให้อีกนี่หาน็อตเสียสิไปเอาน็อตใส่มาใส่นี่
บ่ผมกับบ่มีนอนแห่งเรื่องหรอแม่
เอาก็สิซื้อกับบ่มีแน่บ่
<laughs>
ติดซื้อดีวะติดซื้อดีแม่ก็อีกฝั่งหนึ่งทั้งหมดแหละครับผมเอามาเบอร์นี้ไปเทียบเอาครับ
เออ เออเออซื้อไปพร้อมหามันเสียนี่เฮ็ดจังได
จะซื้อเพิ่มก็ได้แม่ แล้วมันก็บ่เสียดอกแม่น็อตตัวนี้เสียกับตัวนี้ก็ล็อกอยู่คือเก่าเนี่ยแม่
หาเทียนะหาเทียหาเทีย
แค่ตัวนี้มันล็อกมันไปซื้อ เทียเข้าใจอยู่แม่เข้าใจอยู่ปุ๊บสมมติตัวนี้เสียแม่นบ่ว่าแต่มันเข้าไปในหันตัวนี้ก็ล็อกอยู่ใส่ตัวนี้ล็อกตัวเดียวก็ได้
<laughs>
พูดถึง แค่ตัวนี้ผมมีขายเนี่ย
มัน เวลามันติดหนักเนี่ยมันตัดบ่
อะไรครับผม
มันตัดบ่มอเตอร์
แม่มันตามกวนทางเขา
แบบเลย
ถ้ามันติดหนักเนี่ย คืออ้อยยัดเข้าไปปึ๊บมันปั่นคือ
มันก็ มันก็เรียนแล้วมันติดอยู่หม่องคอแกนมันน่ะมันนี่บ่ไปหรอกมันก็หมุนเรื่อยๆมันก็บ่ไปแม่นเฮาดึงออกมันก็บ่ออกมันสิติดแต่อยู่แกน
ย้านมอเตอร์ไหม้ซั้นเดะ
มอเตอร์บ่ไหม้ครับผมรอบมันบ่ได้ครับถ้าลูกกลิ้งบ่เดินอะไรแห้งสิฝืนมอเตอร์หลายครับ ทีนี้ลูกกลิ้งอ่ะเดินอยู่แล้วแม่นติดอ่ะ ลูกกลิ้งตัวนี้เดินอยู่แล้ว
อืม
แค่ตัวป้องมันน่ะที่บ่เข้าไปได้ ผมเอาอ้อยซะมีเรียนมึงแล้วผมว่าไปอย่าง
บ่ย้านมันติดแล้วบัดนี้มันบ่ตัดมอเตอร์สิไหม้จั่งซี้นะ
ว่าแต่ลูกกลิ้งทำงานหมุนอยู่อะมอเตอร์บ่ไหม้ครับ
อืมๆ
ถ้าลูกกลิ้ง บ่หมุนเลยแบบว่ามอเตอร์อื้ออยู่หั่นน่ะ
อืม
มีโอกาสไหม้
ก็นั่นแหละ
บัดนี้เขาต้องคายออกอยู่
ก็คือเขาก็หยุดเครื่องเลยถามว่าติดแล้วเขาก็หยุดเครื่องเลย
อืม
แค่นั้นครับผม เพราะว่าเขาเป็นคนรีดอยู่แล้วเขาเป็นคนป้อนหน่อยก็คือ ติดแล้วปุ๊บเขาไปคุ้มฝืนใส่มันก็บ่นั่นนี่หรอกเพราะว่าติดคลายออกคลายออกมาเราเขาสวยไปไหม สวยไปให้เฉียงไปปุ๊บเพราะให้ตัวนี้รีดเข้าไปได้
อืม
ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่
เออ
นี่เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ ตัวชาร์จแบตเตอรี่เลยครับ ปึ๊บ
เอาเบิ่งไฟบ่
เขียวแมนครับผมขึ้นสีเขียวคือเต็ม พยายามชาร์จเรื่อยๆครับผมพยายามชาร์จไปพอชาร์จเต็มสีเขียวเราก็พอเลยครับผมแบตเตอรี่เอาพอชาร์จเร็วเดี๋ยวมันเสื่อม เอาพอชาร์จเลยกัน
มันใช้ได้โดนปานใดชาร์จเต็มเทื่อหนึ่งนี่
อันนี้
โดยปกติ
ปกติเลยพ่อ
อืมได้จัก
ได้หลายชั่วโมงนี่เดี๋ยวผมก็ไม่ได้จับมือเลย
อืมๆ
ได้หลายเลยบางลูกมันแล้วแต่ลูกมันแถมมาให้พอ ผมก็ตอบมาเลยเนี่ยนั่งลูกก็ได้4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงหมด ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟ พยายาม อย่าเอาไฟเขาโดยตรง ถ้าบ่มีตัวนี้อย่าเอาไฟเขาในตัวมอเตอร์โดยตรง
อ๋อแปลงไฟบ้านบ่
แม่นครับผมพยายามอย่าเอาไฟอย่างกระทำ เป็นพวกปลั๊กยังไม่เสียบเขามอเตอร์โดยตรง
โอ้ตัวนี้คือต้องแป
ต้องผ่านตัวแปลงครับ
ลงจากไฟบ้าน
แม่นครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC ครับตัวนี้
อืมๆๆ
เป็นมอเตอร์ DC เลยครับโดยตรงเลย
เออๆ
เป็นมอเตอร์ DC โดยตรง
อันนี้คือไฟบ้าน
แม่นครับไฟบ้านโดยเฉพาะเลยครับ
ต้องผ่านหม้อแปลง
นะครับตัวนี้จะอยู่23โวลต์
อืม
นี่ครับ โวลต์ที่สิเริ่มทำงานก็คือ23 24อยู่ปันนี่
อืม
เดินเครื่องอ่ะนี่ครับผมไฟสีนิ่ง รอบไฟสีเร็วกว่าแบตเตอรี่ ครับ ถ้าสลับได้ เฟืองครับเฟืองทางนี้มันติดขัดกันเฟืองติดแตกไว้
อันขอเบอร์สร้างเนี่ย
แล้วผม เอาเบอร์ร้านเนี่ยวะครับผมทางไม่ค่อยได้ถือโทรศัพท์
สิเออจะเสียเบอร์ร้าน
เพราะว่าลังเทียบไอ้มันบนโทรขอไลน์ผมไม่ได้รับเนี่ยลังเทียบมัน
มัน ใส่สายเดียวกันมันเถาะตัวนี้
ไม่รับเลย อัน พี่นิ่มครับ เอาเบอร์ร้านให้ลูกค้าหน่อยครับ อย่าจำซับกันกับพ่อครับผม ตัวนี้ตัวแปลงสีเป็นตัวยังไง
แมวใส่กระเป๋าอ่ะ
ตัวนี้คือเสียบแบตได้โดยตรง
คือเสียบแบตโดยตรงมันเป็นมอเตอร์ AC DC เลยครับตัวนี้เป็นมอเตอร์
อืม
DC โดยตรงเลยครับ เอาไปใส่ AC อย่างที่มันก็ที่ ถ้าเบรกเกอร์ว่าตัดกับสายกับแตกไปไล่สายแตกไปฮอดเบรกเกอร์ มอเตอร์ใหม่ครับ อีกเจ้าหนึ่งเอาไปเขาโดยตรงกับใหม่ครับไปอย่างมันใหม่เงี้ย
อืม
ขี่รถมาว่าผมบีว่าผมเฮ็ดให้บ่ดี เพราะว่าผมบอกว่าให้ใส่ตัวแปลงผมบ่ใส่ตัวแปลง
โอ้
มาว่าผม
ต้องใส่ตลอดเลยวันเถอะ
นะครับมันต้องใส่ตัวแปลงตลอดครับ
อืม
ว่าใส่งานบ่ได้ใส่หยังบ่ได้
ไฟมันคนละระบบ
อ๋อก็เออ
ดีแล้วไปมาใหม่เงี้ยครับผม
อืม
เพราะว่าผมแนะนำ ไปจนมาละเอียดยิบ เอาไปใส่ยึดประเภทเดี๋ยวไปใหม่เงี้ย เดินสายไปหยังให้ไม่หมด
อันก้อนนี้ใส่มาคู่กับอันนั้น
ตัวชาร์จแบตชาร์จ
แม่ครับตัวนี้ตัวชาร์จครับตัวชาร์จอย่าจำหลงกันว่าตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟนะครับตัวชาร์จก็คือตัวนี้ตัวเล็ก
เจ้าไปเขียนไว้ข่อยแน่ที่ชาร์จไฟ
เออ
ข่อยนี่ล่ะเป็นคนใส่ข่อยหลง
ครับผม ไม่กี่ก็ใส่แล้วเนี่ย
อันนี้แปลงไฟงอก
เขียนอันเขียนใส่ตัวเครื่องเลยเด้อบ่ต้องเขียนใส่กล่อง
หมอแปลงไฟ เออเขียนใส่ตัวเครื่องเลย
ตัวเครื่องมันสีเขียนออกดีครับผม สีดำนะ
เอาปากกาสีขาว
เอาสีอื่น
เอาท่านั้นเอาเขียนใส่กล้องใส่กล้องเดี๋ยวผมพี่สิไปเขียนใส่อันนั้นเอาดอก
หมอมันบ่คือกันดอกอันใหญ่อันนี้มันใหญ่
เราสิจำหลง
<laughs> บ่อันนั้นมันน้อย
เออเขียนในเล่าโหลด
อันนี้ แบตเตอรี่อันนั้นเอาไปชาร์จไฟกับอันนั้นอันนี้เอาอันแปลงไฟ
อันเป็นแบตเตอรี่ซื่อๆ
เอาถ้าแม่นย่ามมันเอาออกนี่คือใส่หมอนี่สิเอาออกบ่มีไฟฟ้า
อัน
อืมใส่แบตเตอรี่
อ๋อ เออ สายไฟอย่าลืมสาย
เออกูเห็นนี่อย่างเนี้ยพ่อจะกูพังเองหรอก
เนี่ยแผ่นตัวนี้มันแผ่นอีหยังนี่
เออไงเขาไปรถ
มันสร้าง
อ่ะกูออกไปสามอะไรครับผม
ถา ดนี่ไหม
ตัวนี้ฐานห้องแก้วครับพ่อ ฐานห้องแก้วเส้นนี้แม่ครับเส้นนี้เส้นนี้ก็ได้ครับผม
โอ้ถาดน้องแก้ว เออ เรื่องการจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่ง